ครับพี่น้อง ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นี้นะครับผมทดลองเปิดร้านนะครับผม FinClub นะครับพี่น้องสาขาอยู่ขอนแก่นนี่เลย FinClub ขอนแก่นใครมาต้องฟินนะครับพี่น้องเป็นสถานที่เที่ยวแห่งใหม่ของคนขอนแก่นและคนอีสานบ้านเรานะครับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า มีนานี่เปิดแค่สองมือเปิดทดลองระบบครับพี่น้องใครที่มานะครับผมบอกเลยว่า ฟินกลับบ้านแน่นอนนะครับผมเพราะที่นี่ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครเพราะข้างหลังนู่นเลย อันนี้แค่มาครึ่งนึงนะให้ดูนิดเดียว อันนี้ยังแบบ test ระบบนิดๆหน่อยๆอันนี้เราเรากำลังวางการจัดโต๊ะนะครับผมกำลังจัดโต๊ะจัดข้ามเรียบร้อยนะครับมุมนั้นเป็นมุมโต๊ะ วี ไอ พี จะเป็นโซฟาเลยนะครับเราจะมีมุมโซฟาอันนี้คือลูกค้า วี ไอ พี มีโต๊ะตรงกลางให้ด้วยนะครับผมยังไม่เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวรอติดตามใครที่นะครับผมอยากมาเที่ยวพรุ่งนี้นะครับผมร้านเปิดตั้งแต่สองทุ่มเป็นต้นไปนะครับผม walk in เข้ามาเลยนะครับไม่มีจองโต๊ะนะครับผมไม่มีจองโต๊ะนะครับผมทดลองเปิดร้านนะครับใครมาก็ ฟรีแสงโสมหนึ่งนะจ๊ะทุกโต๊ะจ้าโต๊ะละขวดจ้ามากันเลยจ้าเต็มแล้วเต็มเลยนะจ๊ะช่วยไม่ได้จ้าเพราะว่าเรามาแบบทดลองเปิดร้านแบบแบ๊วๆนะครับผมชาวขอนแก่นหรือว่าใกล้เคียงเขตขอนแก่นมาเลย
หนึ่งสองสามนี่ สกาย เว้ยยังอยู่ดี
เอาจะโมโหบ่มืออื่นนี่เขาสีนี่ได้เนี่ย
เกิดทดลองแบบ
ผมจริงสมจังนี้
ร่องน็อตดากเอียง
นี่แล้วทดลองงานข่อยนี่บ่ฮู้จักอีก
งานอย่าง
ตอนแรกบอสบอกว่าให้มาลองเพลงกันไปมากข่อยก็ได้มาเสียนี่กับบ่รู้
แล้วมามาลองเพลงบ่
แม่น
เดี๋ยวว่าเสร็จ
กับบ่รู้คือ
เขาเจ้าพ่อย่างพนักงานบ่ยังนี่
ฮะ
เขาพ่อย่างพนักงานบ่
พนักงานยังไม่ทันพร้อมอันนี้เขาซ้อมซื่อๆ
อ๋อซ่อมซื่อๆอ๋อ
แม่นซ้อมแบบสมจริงสมจังน่ะสงสัยตำแหน่งข่อยนี่แหละมั้งนี่
เขา อ๋อ คือว่ายืนหัวเลยวันนี้ เขาซ่อมสมจริงสมจัง
ทำไมบอส
แม่น
บอสไล่มาเช็ดนี่เหรอคะ
โอ้ยนี่แหละตำแหน่งข่อยอีหลีที่แท้ทู่เลยว่านี่
อืม มือได้ก่อนมือได้ก่อนยี่
ยี่สิบสี่นี่ละมืออื่นนี่สิฮอดแล้วนี่
มืออื่นบ่ เอาบางเทื่อพี่น้องบ่ได้มาสิเบิ่งได้ไหน
บ่ได้มากก็ซื้อบัตรซื้อตั๋วตัวเขามีไลฟ์สดมีหยังแบบเต็มระบบ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นนี่
ซื้ออยู่ไส
เอากระทักไปแต่แม่เพจค่ายโตเกียวนั่นน่ะซื้อบัตร อี พี สี่สิบสี่ เออ
อีพีพิเศษแม่นบ่
อี พี พิเศษเออ อี พีพิเศษ
อีพีพิเศษพี่น้อง
อืม
อี พีพิเศษมืออื่นนี่ซื้อบัตรจองตั๋วร้อยยี่สิบเก้าบาทเลยมั้
แมนร้อยยี่สิบเก้าบาทคือเก่า
มีหยังในเบิ่งเนี่ย
โอ้มีหยังให้เบิ่งแน่น่ะพี่น้องผู้บ่าวรอๆนั่นพี่กันรอนั่นแต่ว่าก็
ดูสีมึงมา
บ่ได้กินข่อยดอก นี่
เขาป้ากระดงไป
นี่ โอ้ยแนวเพลงนี่บ่ต้องบอกเลยพี่น้อง
คัน
ฉีก
เสียงหยัง
ฉีกขาดเลยแนวเพลงข่อยนี่
เสียงอะไร
เสียงแนวไหนตัวเขาพากันร้องสากลเจ้าของร้องหมอลำเนี่ย
เอาเอาแนวห้องเนาะแนวห้องมาอืม
อือ สิเป็นจังไดสิล่วงหรือสิรอดตอนนี้ข่อยน่าสิล่วงแล้วตอนนี้ โอ้
มึงกลับไป
ย
หาเสร็จคนที่ทั่วแดนเนาะแต่มันตกลงมาให้ได้ไหน
อืม เออมันจะได้สวยๆ
มึงสีร้องมาเพลงนั่น
กินขับเนาะ
เฮ้อล่างไม่อันนี้
แต่ว่า สิ้นครับเขามีทายอยู่อ่ะ
ฮะ
เขามีทายสิ
ท่าหยังเอ้าที่บอกที่บอกท่าประจำตัวเอ้า
นี่ ข้าประจำตัวพี่น้องมืออื่นเจอกันหนึ่งสองสาม นี่
นี่